ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วในคาบเรียนวิชาวิทยาศาสตร์นะคะสำหรับวันนี้ก็เป็นคาบที่ 30 แล้วนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เจอกับคุณครูคนสวย2คนนะคะ ก็คือครูพี่นันนะคะ กับครูพี่ติ๋มนะคะ วันนี้มีรูปมาให้ดูด้วยนะคะกลัวนักเรียนจะลืมหน้าตาคุณครูนะคะ อ่ะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในเรื่องเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็จะอยู่ในเรื่องของวิธีการแยกสารเหมือนเดิมนะคะ ซึ่งวิธีการแยกสารเนี่ยเราเรียนไปแล้วนะคะ ก็คือการใช้แม่เหล็กดูดนะคะ การหยิบออก การร่อนนะคะนี่คือเราเรียนไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเรามาทำความรู้จักกับวิธีการแยกสารอีกประเภทหนึ่งนะคะ ถือเป็นวิธีที่ 4 แล้วนะคะ นั่นก็คือการระเหิดนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนวิธีการแยกสารนะคะ ก็คือวิธีการระเหิดนะคะ ซึ่งเนื้อหาเรื่องนี้เนี่ยอยู่ในหน้า 140 นะคะ ทั้งหน้าเลยนะคะ วันนี้นักเรียนก็สามารถดูหน้า 140 ไปพร้อมกับที่ครูอธิบายใน point แล้วก็สามารถจดเพิ่มเติม เนื้อหาที่ครูอธิบายใน point ลงในหนังสือได้นะคะ ตรงไหนที่เพิ่มเติมได้เนาะไปดู สำหรับการระเหิดนะคะ ก็เป็นวิธีการแยกสารนะคะ สารผสมนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะ ซึ่ง ลักษณะของสารที่เราสามารถแยกด้วยวิธีการระเหิดได้เนี่ยก็คือ ต้องเป็นสารผสมที่มีของแข็ง ซึ่งของแข็งนั้นเนี่ยมันสามารถระเหิดได้นะคะ ผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ นั่นก็คือมีสารที่เป็นของแข็งนะคะ ผสมกันอยู่2ชนิด ซึ่งของแข็งหนึ่งเป็นของแข็งที่สามารถระเหิดได้อีกของแข็งหนึ่งนะคะ ระเหิดไม่ได้ เดี๋ยวการระเหิดเป็นยังไง เดี๋ยวเราเข้าไปทำความรู้จักกับเราเข้าไปทำความรู้จักในสไลด์ถัดไปนะคะ ตัวอย่างนะคะ การแยกสารด้วยวิธีการระเหิดก็คืออย่างเช่น การแยกสารผสมระหว่างทรายกับกรดไอโอดีน ซึ่งนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อยู่ในหนังสือเรียนหน้า 140 ของนักเรียนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งลักษณะของการผสมกันของทรายกับกรดไอโอดีนเนี่ย ถึงแม้ว่ากรดไอโอดีนจะมีขนาด ที่ใหญ่กว่าทราย แต่ถือว่าก็ยังไม่ใหญ่มากถึงสามารถที่จะหยิบออกได้หรือหยิบออกได้ แต่อาจจะยากกว่า กับการที่เราพาไประเหิดเนี่ยมันจะง่ายกว่า เพราะว่ากรดไอโอดีนเนี่ยมันมีคุณสมบัติในการระเหิดได้นั่นเองเมื่อโดนความร้อนนะคะ ซึ่งลักษณะของกรดไอโอดีนก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นขวดนะคะขายนะคะ แล้วก็เกล็ดข้างในก็จะเป็นเกล็ดแบบนี้นะคะ ซึ่งเมื่อระเหิดนะคะ กรดไอโอดีนเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊สนะคะ ซึ่งเกล็ดลักษณะของสีของกรดไอโอดีนสีม่วงอ่อนๆนะคะ เวลาระเหิดโดนความร้อนก็จะระเหิดกลายเป็นแก๊สออกมานะคะ เดี๋ยวเราไปดูหลักการการเปลี่ยนสถานะของสารนิดนึงนะคะ ครูจะอธิบายให้นักเรียนได้เข้าใจนะคะ เรื่องการระเหิดนะคะ นักเรียนจะได้เข้าใจเรื่องการแยกสารโดยวิธีการระเหิดมากยิ่งขึ้นนะคะ
อ่ะ โดยปกติอะนะคะ
ไปดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ
เวลาที่
สารมันเกิดการเปลี่ยนสถานะเนี่ย ตอนนี้นักเรียนมีความรู้พื้นฐานอยู่แล้วว่าสารเนี่ยมันมีด้วยกัน3สถานะก็คือของแข็งของเหลวแล้วก็แก๊สใช่ไหมคะ ซึ่งเวลาที่สารเปลี่ยนสถานะเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนจากของแข็งกลายเป็นของเหลวแล้วก็กลายเป็นแก๊สนั่นก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารโดยทั่วไปนะคะ ก็คือเปลี่ยนจากของแข็ง กลายเป็นของเหลว แล้วก็เปลี่ยนไปเป็นสถานะแก๊สหรือว่าเป็นไอนะคะ ทีนี้การระเหิดเนี่ยมันจะมีข้อแตกต่างอยู่สารที่สามารถระเหิดได้นะมันก็มีการเปลี่ยนสถานะจากของแข็งนะคะ กลายเป็นแก๊สเลยนะคะ โดยไม่ผ่านการเป็นของเหลวนะคะ นั่นก็คือสรุปได้ว่านะคะ การระเหิดเนี่ยมันก็คือการเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งกลายเป็นแก๊สเลยนะคะ โดยไม่เปลี่ยนสถานะเป็นของเหลวก่อนนะคะ ซึ่งแตกต่างจากสารอื่นๆทั่วๆไปนะคะ อันนี้ก็คืออธิบายเพื่อให้นักเรียนเข้าใจหลักการของการระเหิดนะคะ มากยิ่งขึ้น การระเหิดไม่เหมือนกับการระเหยแห้งหรือการระเหยนะคะ คนละอย่างกัน ถ้าการระเหยเนี่ยมันจะเป็นการเปลี่ยนสถานะจากของเหลวกลายเป็นแก๊ส แต่ถ้าการระเหิดเนี่ยก็จะเปลี่ยนสถานะของสารจากของแข็งกลายเป็นแก๊สนะคะ นี่ก็คือข้อแตกต่างนะคะ ตรงนี้สามารถจดเพิ่มเติมลงในหนังสือเรียนได้นะคะ เพราะในหนังสือเรียนเนี่ยไม่ได้อธิบายตรงนี้เอาไว้เนาะ เรามาดูนะคะหลักการวิธีการแยกสารผสมโดยการระเหิดนะคะ ซึ่ง การระเหิดเนี่ยการที่สารมันจะระเหิดได้เนี่ยมันต้องโดนความร้อนนะคะ หรือบางทีเราไม่เอาไปผ่านความร้อนแบบเป็นเชื้อเพลิง แต่เราตั้งทิ้งไว้ มันโดนความร้อนจากสิ่งต่างๆรอบตัว หรือว่าอากาศที่ร้อนมันก็สามารถระเหิดได้ แต่อาจจะช้ากว่านะคะ ซึ่งสรุปก็คือการแยกสารที่ เป็นสารผสมประเภทของสารที่ระเหิดได้นี่คือเราต้องให้ความร้อนกับสารผสมนั้นนะคะ สารที่เกิดการระเหิดได้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอนะคะ หรือเป็นแก๊สนะคะ ซึ่งตามภาพนะคะ ซึ่งแก๊สหรือว่าไอเนี่ยเราจะสังเกตได้ยากนิดนึงนะคะ แต่เราก็สามารถทดสอบได้นะคะ เดี๋ยวการทดลองเนี่ยคุณครูจะแนบลิงก์การทดลองให้นักเรียนดูอีกคลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปการทดลองนะคะ เรื่องการระเหิดนะคะ นักเรียนสามารถกดเข้าไปดูได้เลย ซึ่งครูจะแนบไปพร้อมๆกับคลิปการอธิบายเนื้อหาตรงนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างสารที่มันเกิดการระเหิดได้นะคะ อันแรกมันก็มีอยู่ในหนังสือนักเรียนอยู่แล้วนะคะ อันแรกก็คือน้ำแข็งแห้งนะคะ น้ำแข็งแห้งก็คือน้ำแข็งที่เราตั้งไว้แล้วมันจะมีคล้ายๆควันขึ้นมานะคะ แต่ที่จริงแล้วมันเป็นไอนะคะ ที่เกิดจากการระเหิดนะคะ ก็คือเป็นสถานะแก๊สนั่นเองนะคะ ลูกเหม็นนะคะ ลูกเหม็นเนี่ยก็เป็นสารชนิดหนึ่งที่สามารถระเหิดได้ แต่เราไม่ได้เห็นออกมาเป็นไอเหมือนกับน้ำแข็งแห้งอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งลูกเหม็นเนี่ยเขาจะเอาไว้ใช้ประโยชน์ในการ ไล่แมลงสาบนะคะ หรือว่า ไล่แมลงต่างๆ ใส่ไว้ในตู้เสื้อผ้านะคะ เพื่อป้องกันมดแมลงสาบนะคะ มากัดกินมาแกะมาเกล็ดนะคะ กินเศษผ้านะคะ ป้องกันไม่ให้ผ้าเนี่ยฉีกขาดนะคะ หรือไล่แมลงนะคะ ไม่ให้เข้ามาใกล้บริเวณนั้นนะคะ นี่ก็คือลูกเหม็นนะคะ การที่เราลูกเหม็นไปใส่ไว้เนี่ยมันก็โดนความร้อนจากสิ่งแวดล้อมข้างนอกนะคะ ลูกเหม็นจากที่มันมีขนาดใหญ่ มันก็จะค่อยๆเล็กลงเล็กลง นั่นก็คือมันเปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นแก๊ส ก็คือกระบวนการของการระเหิดนั่นเองนะคะ ต่อไปพิมเสนนะคะ พิมเสนก็คือจะเป็นเกล็ดนะคะบางๆนะคะ เป็นของแข็งสีขาวขุ่นนะคะ ก็คือจะสามารถระเหิดได้นะคะ นี่ก็คือพิมเสน พิมเสนเนี่ยเรามาใช้ในเรื่องของการทำน้ำมันหอมระเหยนะคะยาดมยาลมยาหม่องที่เราดมดมกันอยู่นะคะ เป็นส่วนผสมในนั้นนะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการบูนนะคะ การบูนกับพิมเสนเนี่ยจะมาคู่กันเสมอนะคะ เวลาที่เราใช้ทำเครื่องหอมนะคะ แต่ลักษณะจะแตกต่างกัน ถ้าเป็นการบูนเนี่ยจะใช้เกลือผงโทษ พูดผิด จะมีลักษณะคล้ายกับเกลือผงนะคะ ลักษณะก็จะเป็นเม็ดกลมๆนะคะ ผลึกเล็กๆนะคะ จะระเหิดง่ายกว่าพิมเสนนะคะ ลักษณะของการบูนจะเป็นแบบนี้ จะเป็นผงเม็ดกลมๆกว่านะคะ อันนี้คือลักษณะของการบูนนะคะ ทีนี้เรามาสรุปกันนะคะ สำหรับเรื่องวิธีการแยกสารผสมนะคะ ตอนนี้เราเรียนเรื่องการใช้แม่เหล็กดูดไปแล้ว การหยิบออกไปแล้ว การร่อน แล้วก็สุดท้ายที่ครูได้อธิบายไปเมื่อสักครู่ก็คือการระเหิดนะคะ เรายังเหลือการตกตะกอน การรินออก การกรอง แล้วก็การระเหยแห้ง รวมถึงการกลั่นที่จะมาเพิ่มเติมให้นักเรียนด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวดูกันว่าคาบหน้าเราจะมาเรียนเรื่องการแยกสารผสมแบบไหนนะคะ เดี๋ยวนักเรียนค่อยมาศึกษากันต่อในคาบหน้านะคะสำหรับคาบเรียนนี้ก็ฝากดูคลิปการทดลองอีกคลิปหนึ่งนะคะ หลังจากจบคลิปนี้นะคะ สั้นๆนะคะ ฝากนักเรียนดูเพิ่มเติมนะคะ เนื่องจากว่าครูไม่สามารถทดลองให้นักเรียนได้เห็นจริงๆได้ แล้วก็นักเรียนเนี่ยก็ไม่สามารถจะทำการทดลองได้จริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นดูการทดลองเพิ่มเติมนะคะ จะได้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นนะคะ และเจอกันใหม่คาบหน้านะคะ มาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่อนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ